ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HCare 3RD ป้าแอ๋วจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับผู้พิการและคนชรา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ณ มูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียร์ที่อาคารสิรินพิพัฒน์มูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นางมุทิตาป้าแอ๋วอนุสังสวัสดิ์เลขานุการในอำเภอเมืองสมุทรปราการ ที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ จัดเลี้ยงอาหารกลางวันเมนูข้าวราดน้ำตก ไก่ทอดให้กับผู้พิการและคนชรา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง โดยมีนางกาญจนาปั้นสิริรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ อาทินางขวัญใจเกตงาม นางฉลวยเพียรหาสิน นางพานิชแต้กิจพัฒนา นางชวีวันสิทธิแก้วเดินทางมาร่วมทำบุญและร่วมอวยพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของนางมุทิตาป้าแอ๋วอนุสังสวัสดิ์ในครั้งนี้ด้วย โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นทั้งผู้รับและผู้ให้ โดยนางมุทิตาป้าแอ๋วอนุสังสวัสดิ์ยังได้แนะนำตัวคณะกรรมการเหล่ากาชาดพร้อมกล่าวขอบคุณที่มาร่วมทำบุญให้กับผู้พิการและคนชรา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของตนเองด้วย
ที่แกถนัดเนาะเออตัวเองทำ แกกินเผ็ดไม่ได้ เป็นคนที่มีจิตใจงดงามนะคะ
นี่แหละ ให้เสร็จไปเลย ให้เสร็จไปเลย
เช่นเดียวกันเอา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.